สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาถ่ายทำแม่พันธุ์ของเรานะคะคลอดลูก แต่ทีนี้นางนานมากเลยนะคะเจ็บท้องอยู่นานมาก ทางเราก็ไปนอนอยู่ไกลนะคะ ก็ฟังว่านางจะร้อง ทีนี้ก็เสียงร้องดังก็เลยรีบมาดูนะคะ แต่นี้ลูกเขาโผล่นะคะแต่ออกไม่ได้เราก็ทำการช่วยดึง แต่ทีนี้มันคงจะนานนะคะเพราะว่าเราก็เฝ้าดูอยู่นานแต่เขาไม่คลอดสักที เราก็เลยหนีไปไงคะ ทีนี้เรามาดึงออกนะคะเนี่ยค่ะลูกเขา ไม่หายใจเลยนะคะลิ้นจุกปากเลยนะคะหายใจไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ร้องเลยนะคะ เราก็ ทำการเป่าปากนะคะ ทำการเป่าปากเลยค่ะ ยังหายใจลำบากอยู่นะคะแต่ดีขึ้นตอนแรกลิ้นจุกเลยนะคะลิ้นจุกปากเลย นี่ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เกิดจากความสับเพร่าของเราเองนะคะก็รู้ว่าแพะจะคลอดลูกนะคะแต่นางเจ็บท้องนานมากเราก็เลยว่าไปนอนฟัง เดี๋ยวค่อยมาดูว่างั้น แม่สาวท้องแรกนะคะนี่นะคะ ท่อ PVC ที่เราใช้ปากเป่าเราก็เข้าไปในปากเขานะคะขอโทษนะคะไม่สามารถถ่ายทำตอนนั้นได้เรารีบนะคะ เพราะว่าเราก็ทิ้งเขาไว้นานไงคะ ทิ้งแม่เขาไว้นาน แล้วก็ไปฟังเขาร้องเอานะคะเขาจะร้องแบบเยอะแบบเจ็บท้องแม่สาวท้องแรกนะคะแต่แบบ คลอดยากนะคะตอนนี้ยังไม่ร้องเลยนะคะลูกเขา แต่ลิ้นไม่จุกปากเลยลิ้นห้อยเลยนะคะหายใจไม่ได้ ลิ้นเขียวลิ้นอะไรเหลือซีดเลยนะคะแต่ทีนี้เราก็เลย ทำการเป่าปากนะคะเป่าจนท้องป่องเลยนะคะ ทีนี้เริ่มเหมือนว่าหายใจได้แต่เรายังอาการไม่ดีขึ้นนะคะ เพราะเขายังไม่ร้องเลยนะคะ แต่หายใจได้แล้วนะคะ หายใจได้แล้ว เพราะว่า น่าจะขาดอากาศหายใจนานนะคะเพราะว่าแม่เขาคลอดยากมากเลยนะคะ ค่ะดีขึ้นนะคะ นี่นะคะ สิ่งที่เราใช้ แล้วก็มีการจับขาสั่นนะคะจับขาเขย่า ขาหลังขึ้นนะคะเขย่าให้น้ำคร่ำอะไรออกนะคะ อันนี้เกิดจากเราเองนะคะคือเราไม่รีบไม่เฝ้าดูไงคะเรา ว่าเขานานนะคะเราก็เลยหนีไปนอนนะคะ แต่ก็นอนไม่หลับนะคะนอนฟังตลอดเนี่ยค่ะหายใจเองได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะท้องบุบวับบุบวับแต่ยังไม่ร้องเลยนะคะตั้งแต่คลอดเนี่ยค่ะ ยังบอกไม่ถูกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ร้องนะคะธรรมชาติของแพะน้อยคลอดใหม่จะต้องร้องนะคะ ยังไม่ร้องเลยนะคะ นะคะ แต่หายใจได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะถ่ายทำไปให้ดูให้เรื่อยๆนะคะตอนนี้ยังไม่ร้องนะคะลูกเขายังไม่ร้อง ยังไม่ถึงขั้น ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะไม่รู้ว่าจะขาดอากาศหายใจนานเกินไปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ใช้เวลานานมากๆเลยนะคะตั้งแต่เขาเจ็บท้อง แม่สาวท้องแรกเราก็ยังไม่ แน่ใจนะคะว่าลูกเขาจะเกิด แบบสมประกอบไหมเพราะตอนนี้ยังไม่ร้องเลยนะคะ เนี่ยแต่ยกหัวได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ร้องนะคะ หัวสั่นอยู่นะคะ คลอดยากมากเลยนะคะ เจ็บท้องนานมากเราก็เลยหนีไปนะคะหนีไปนอน ฟังเขาร้องนะคะ ก็เฝ้าดูนานนะคะแต่ว่าก็ไม่คลอดสักที ไม่มีอะไรโผล่ค่ะ เราก็เลยไป ดูวัวไปการวัวแล้วก็ไปนอนเล่นรอสักพักนะคะ ได้ยินเสียงร้องดังๆก็เลยออกมาดู เห็นแต่หัวกับขาหน้าโผล่มาขาหนึ่งนะคะ เราก็ทำการช่วยดึงเลยนะคะ ก็ออกมาได้ปกตินะคะ แต่ถ้าไม่ดึงตายแน่นอนนะคะ แต่คงจะโผล่มานานแล้วอะค่ะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ดูแลอันนี้ก็เกิดจากความสับเพร่าของเราเองนะคะ ทั้งที่เราก็รู้ว่าแพะจะคลอดลูกนะคะแต่เรา เหมือนว่ารอนานนะคะก็เลยไปนอนรอว่างั้น เนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ร้องนะคะเนี่ย ยังไม่มีเสียงร้องของเขาเลยนะคะ แต่หายใจเองได้แล้วนะคะ ตอนแรกลิ้นออกมาข้างนอกเลยนะคะลิ้นแลบลิ้นออกมาข้างนอก ซีดเขียวเลยนะคะจะตายนะคะ เราก็ไม่รู้ทำไงก็เลยใช้หลอด PVC เมื่อกี้นะคะ เราเคยช่วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็เอาด้านหนึ่งเข้าไปในปากแพะนะคะด้านหนึ่งก็อยู่กับปากเราแล้วก็เอามือปิดปากเขาหน่อยนะคะเป่าลมเข้าไปแรงๆยาวๆนะคะ รอดนะคะเนี่ย แต่ไม่รู้จะยังไงนะคะ เพราะยังไม่ร้องเลยนะคะยังไม่ร้องแอ้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ